สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เราก็เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่สามร้อยกว่ากิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ตลาดอำเภอทับทันเสร็จแล้วต่อจากนั้นไป เราก็จะไปกราบสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบที่วัดหนองกระดี่ในนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้อย่างมากมายติดตามกันให้จบคลิปนะครับเราจะไปกันถึงสองวัดนะครับ วัดหลวงพ่อเคลือบหนองกระดี่ในเก่าและหนองกระดี่ในใหม่ สำหรับสองวัดนี้อยู่ไม่ห่างกันนะครับ เราคิดว่า เราพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมเมืองอุทัยธานีนี้ เราคิดว่ามีสาระดีๆมีประโยชน์อย่างมากมายที่จะให้ท่านชมกันนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณทางเข้านะครับท่านผู้ชมเห็นภูเขาไหมครับซีกขวามือนะครับ ลักษณะตรงนี้ก็เป็นลักษณะภูเขาอยู่สองฝั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวาตรงกลางนี้ก็เป็นถนนรถผ่าไปนะครับ อำเภอทับทันก็จะมุ่งหน้าจากนี้ไปอีกสิบหกกิโลเมตรนะครับแล้วก็อำเภอสว่างอารมณ์สามสิบกิโลเมตร อำเภอลาดยาวห้าสิบสองกิโลเมตรนะครับติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมสาระดีๆมีประโยชน์อย่างมากมายอ่ะช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาถึงที่บริเวณตลาดอำเภอทับทันของอุทัยธานีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับเยี่ยมชมบริเวณตลาดและสถานที่ของอำเภอทับทันนี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นลักษณะตลาดพื้นๆบ้านนะครับที่ มีร้านค้านะครับก็นำสินค้ามาขายกันมีพี่น้องประชาชนก็ออกมาซื้อข้าวซื้อของในตอนเช้าๆนี้ นี่ก็คือสภาพการของตลาดนะครับถึงแม้ว่าจะมีพี่น้องประชาชนไม่มากมายนะครับ แต่ก็ยังมีพี่น้องพ่อค้าแม่ค้ามาทำการค้าการขายกับบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตการค้าการขายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่บริเวณ อำเภอทับทันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณลานร้านค้านะครับ นี่ก็คือลักษณะสินค้าที่พี่น้องประชาชนนำมาค้ากันขายกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็สายแล้วนะครับก็มีพี่น้องประชาชนมากันน้อยนะครับสำหรับช่วงนี้เราก็เดินมาถึงที่วัดหนองกระดี่ในเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์หลังเก่านะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดก็มีการบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์มาอย่างที่เห็นนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบนะครับที่อยู่ในวิหารที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของหลวงพ่อเคลือบแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปกราบสักการะบูชาขอพรกันนะครับ สำหรับวัดหนองกระดีในเก่านี้นะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา สักการะบูชากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อเคลือบกันนะครับ และส่วนบริเวณของโบสถ์เก่านี้นะครับก็อยู่ข้างๆกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบแล้วนะครับ สถานที่แห่งนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องนะครับสาธุชนเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณซุ้มทางเข้าของวัดหนองกระดี่นอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบกันนะครับ ช่วงนี้เราไปกันเลยดีกว่านะครับครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วิหารหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่นอกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบ สำหรับสถานที่นี้นะครับแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบนะครับอย่างมากมายแต่ละวันแต่ละวันมากันเยอะเลยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อำเภอทับทันนี้นะครับวัดหนองกระดี่นอกนี้อยู่ติดถนนนะครับระยะทางก็สะดวกสบายทุกอย่างนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตเราก็อยากจะขอเชิญชวนและแนะนำให้กับท่านนะครับเดินทางมาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบเราเชื่อเหลือเกินว่า ด้วยความศรัทธาของท่านชีวิตท่านดีแน่นอนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับพวงมาลัยก็มีอยู่ที่วัดนี้สำหรับท่านที่เดินทางมาแล้วก็มา เช่าบูชานะครับ ปิดทองให้กับหลวงพ่อเคลือบได้เลยนะครับทางวัดก็มีดอกไม้ธูปเทียนทองไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับท่านได้ติดตามกันนะครับหากท่านมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับมาได้ทุกวัน วัดหนองกระดี่นอกแห่งนี้นะครับอยู่ติดถนนเลยนะครับ เลยจากอำเภอทับทันมาไม่กี่กิโลนะครับสะดวกสบายนะครับ บริเวณและสถานที่ของวัดนี้นะครับเป็นสถานที่น่าอยู่น่ามองน่าดูอย่างมากเลยนะครับบริเวณสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเคลือบนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการบนบานศาลกล่าวความเป็นอยู่การงานการเงินและ เรื่องราวต่างๆทั้งหมดนะครับท่านที่มีปัญหาในชีวิตเราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับหากท่านมีความศรัทธาก็มาเลยนะครับ ที่วัดหนองกระดี่นอกนี้มาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อเคลือบพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยนะครับ แล้วท่านจะ อยู่ดีมีสุขทุกประการตามที่ท่านขอนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็ขอเชิญนะครับมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับมาร่วมบุญกันได้ทุกวันกับสถานที่ตรงนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็ให้ท่านผู้ชมติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ทางคลิปในขณะนี้หากท่านยังไม่มีโอกาสมาก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อเคลือบได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดนี้แล้วนะครับถ้าท่านต้องการอยากจะเช่าวัตถุมงคลไปบูชานะครับติดบ้านติดเรือนหรือว่าติดเนื้อติดตัวของท่านก็มีนะครับก็อยู่ที่บริเวณวิหารตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเช่าบูชากันได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนนะครับ กำลังทยอยเดินทางมาปิดทอง สักการะบูชากับหลวงพ่อเคลือบกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องก็นะเสี่ยงติ้วเขย่าติ้ว เสี่ยงเซียมซีกันนะครับ เพื่ออาจจะมีโชคมีลาภนะครับ ครับ พรใดอันประเสริฐก็ขอให้บังเกิดกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามกันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ แล้วท่านจะได้พบกับคลิปใหม่ๆเรื่อยๆไปนะครับเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวัดและสถานที่ของวัดต่างๆนะครับ มาออกสู่สายตาให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณวัดอีกสักครู่หนึ่งนะครับและเดี๋ยวเราก็จะคงจะหมดเวลาและอำลาพาจากกันไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็กลับมาพบกันใหม่นะครับเอาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณวัดด้านอื่นต่อไปนะครับ นี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ก่อนที่เราจะอำลาพาจากกันไปผมขอบารมีของหลวงพ่อเคลือบนะครับ จงคุ้มครองปกปักรักษาให้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ